สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องจุกคนจุกผู้ ทุกครั้งที่มีการมาดูดวงหรือว่ามาประกอบพิธีเนาะ ค่าขันค่าครู 9 บาท 39 บาทต่างๆ ที่ทุกท่านได้ทำบุญมานั้นก็ไม่ได้สูญเปล่านะ ข้าพเจ้าก็จะเก็บไว้ แล้วก็มาแบ่งปันน้ำใจให้แด่เด็กนักเรียนต่างๆ เนาะ เป็นค่าขนมตอนเช้า บางบ้านเนี่ย บางคนเนี่ยคือทางบ้านฐานะลำบากยากจนเนาะ ก็ไม่ได้ค่าขนมไปก็มีหลายคน ข้าพเจ้าก็เลยเก็บไว้ แล้วก็พอเช้าๆ มาก่อนที่เด็กน้อยจะไปเรียนเนี่ย ข้าพเจ้าก็จะเอามาแจกจ่ายให้เด็กๆ นักเรียนครับผม ก็ได้นิดนึงแหละครับ ก็จะเป็นน้ำใจเนาะ ให้แด่เด็กนักเรียนครับ ก็เป็นการแบ่งเบาภาระให้กับผู้ปกครองครับผม ถ้างั้นตอนนี้ก็ 6 โมงครึ่งแล้วครับ เดี๋ยวเราประกาศบอกก่อนเนาะ เด็กนักเรียนครับ Yo yo. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yaꞈ shawˉ liꞈ henˇ k'ai k'o, ngaˬ kaꞈ paˇ awˬ yuˬ la sheˍ mehˍ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yaꞈ shawˉ liꞈ henˇ k'ai k'o, ngaˬ kaꞈ paˇ awˬ yuˬ la sheˍ mehˍ. ครับผม ทีนี้เริ่มมาละ
Chi kơt neo mơ, gô nong a khwam wang, pho tai a hem nang ba yet brong. Lik kưm ma am ngar, bri chi war am bor ba piap mưn ngor, gơ ba ăn tai nhang yo. Tai am mai gon mơ, am rak mơ ma gon, a rưn hem môi gon go lơ leo. Chi rak rưn gon gi, tai am gơi khưt peo kro hem keo, mơ wen wi set tơr nhưa. Tai chi khro sanya, da pư te lơ wang, chi rak hem nang, chi rak rưn ba môi gon. Ko ba mơ chưng kưng, chi ô rak lơ lon, kơt Gon, am gơi rak mơ nam nơ. Ba mơ reng hơr nhơm, teng ăn su to yo. Am mơ lao yo, tai rak hem nang sơr mơ.